สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่าน วันนี้มาชมหลวงพ่อฉุยกันบ้างครับ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับเพชรบุรี ขั้นแรกต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม ด้านหน้า มีสี่บล็อกนะครับมีสี่บล็อก บล็อกนี้ น่าจะเป็นบล็อกแรกนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดู บล็อกแรก ตรงเช่นตรงตรงเส้นสังกติตรงนี้ จะมีไม่กี่เส้นเองนะครับเนี่ย คือไม่ละเอียดมันมีน้อย ครับนี่ครับบล็อกแรก เป็นแบบนี้ นี่นะครับ ทุกอย่างสวยงามมากครับ มีมิตินะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูนะครับใครที่ดูเป็นดูดูดูนะครับผมก็ไม่แม่น ครับ ที่สำคัญต้องมีเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ต้องมี จุดนี้ต้องมีครับจุดนี้และจุดนี้สามจุด ดูนะครับสามจุดเห็นไหมครับ เป็นเหรียญหงเชื่อม และยันตัวสุดท้ายนี้ จะหางแตกครับและ เกือบจะชนขอบล่างนี้ นี่นะครับ อันนี้เหรียญ บล็อกแรกนะครับ เข้าใจว่าเป็นบล็อกแรกนะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ เข้าใจว่าเป็นบล็อกแรก ด้านหลังก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ครับ เขาจะมีเส้นนี้เหมือนกัน และจุดสามจุดนี้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามก็จะมีเหมือนกัน หางยันตัวสุดท้ายนี่ข้างล่างนี้จะต้องต้องแตกๆนะครับ และเกือบจะชนขอบยันนี้ อันนี้บล็อกแรกนะครับ เนี่ยบล็อกแรก อุ้ย นี่บล็อกแรก นี่นะครับ เหรียญบางนะครับนี่เหรียญบาทนี่เหรียญบาทนะเนี่ยหนึ่งบาทที่ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ผมจะเทียบให้ดูเหรียญบางนะครับ แทบจะบางกว่าเหรียญบาทนะครับ หลวงพ่อฉุยต้องบางนะครับ นี่ครับ อันนี้บล็อกแรกนะครับ บล็อกแรก ครับ นี่อีกเหรียญ เป็นบล็อกแรกดูนะครับดูสังคตินะครับ นี่ครับ เป็นบล็อกแรก ดูเหรียญนี้ ด้านหลังก็จะเหมือนกันครับ เดี๋ยวขยายให้ดู ด้านหลังก็จะเหมือนกัน จะมีเส้นนี้ มีจุดจุดจุด หางยันแตกเกือบชนเนี่ย เหมือนกัน บล็อกแรกอันนี้เป็นบล็อกแรกนะครับ ดูนะครับดูความคมชัด ดูความคมชัดนะครับหลวงพ่อฉุยบล็อกแรก ทุกอย่างสวยงามต้องมีมิตินะครับ นูนต่ำนี่ต้องดูมีมิติ ดอกมงดอกไม้ต้องคมนะครับ เหรียญต้องบาง เหรียญบางมากนะ เหรียญบางครับ ส่วนบล็อกสอง ส่วนบล็อกสองจะเป็นบล็อกนี้ ครับ กล้อง อันนี้บล็อกสองนะครับ บล็อกสองเส้นสังกติตรงนี้ จะมีเยอะขึ้น คมชัดขึ้นครับ และจะมีลายผมตรงนี้ เดี๋ยวขยายให้ดู เนี่ยครับ จะมีลายผมตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ใบข้าวเนี่ยครับใบข้าวหรือใบหญ้าอะไรนี่ ต้องมีมิตินูนต่ำนะครับ เห็นไหมครับ ตามขอบนี้ จะต้องมีมิติไม่ต้องไม่กอดกันนะครับไม่เป็นก้อน เห็นไหมครับจะต้องไม่จับกันเป็นก้อนใบเป็นใบเลยนะครับ นี่ครับดอกเป็นดอกเลยนะ เม็ดตาเป็นเม็ดตาเลยครับดูเม็ดตา ครับบางครับต้องบางและด้านหลังก็มีเหมือนกันครับเนี่ย เนี่ยครับด้านหลังนะจะมีหนึ่งสอง สามสี่จุดพวกนี้ต้องมีครับ หางยันตัวสุดท้ายเนี่ยครับนะโมพุทธายะตัวยะเนี่ย ต้องแบนนะครับและเกือบชน ขอบนี้ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ครับตรงนี้ก็จะมีเส้นเกินคมๆบางนะครับอันนี้บล็อกสองนะในเหรียญบาท อันนี้บล็อกสอง นี่เหรียญบาทนะครับ บางนะครับเหรียญที่บาง และจะมีอีกบล็อกหนึ่งครับที่มีเส้นแตกตรงนี้ เป็นบล็อกที่สามนะครับซึ่งผมไม่มีมาให้ชม เป็นบล็อกที่สาม และบล็อกที่สี่ จะไม่มีเส้นหลังเลขห้าตรงนี้ นี่นะครับเลขห้าตัวนี้เห็นไหมครับจะมีเส้นอยู่นี่เห็นไหม อีกบล็อกหนึ่งบล็อกที่สี่มันจะไม่มีเส้นนี้นะครับจะเป็นเลขสี่เลย อันนี้แต่บล็อกนี้เป็นบล็อกเดียวกับเนื้อทองคำนะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกเดียวกับเนื้อทองคำ เดี๋ยวให้ดูเนื้อทองคำ นี่เนื้อทองคำนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยววางเหรียญนี้ก่อน อันนี้เป็นหลวงพ่อฉุย วัดคงคารามสองสี่หกห้านะครับ พระสุวรรณมุนีเนื้อทองคำนะครับ ท่านดูนะครับบางครับบางกว่าเนื้อทองแดงนะ ข้างหลังเขาก็จะมีเหมือนกันครับ เนี่ยครับมีเส้นนี้เหมือนกันหนึ่งสองสาม ยันตัวยะจะต้องหางแตก เกือบชนนี่เหมือนกัน อันนี้เนื้อทองคำนะครับดูขอบตัด ขอบตัดหรือขอบเลื่อยหรือขอบกระบอกไม่รู้นะครับดูเอาเอง อันนี้เนื้อทองคำ ดูเม็ดตาหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวผมหากล้องก่อน เดี๋ยวผมหากล้องแป๊บหนึ่งผมจะส่องเม็ดตาหลวงพ่อให้ดู เนื้อทองคำนะครับ ดูเม็ดตาหลวงพ่อนะครับดูนะครับ ดูความมีมิตินะครับนี่คือเนื้อทองคำนะครับ นี่ครับเม็ดตาหลวงพ่อเป็นแบบนี้เลยนะ ครับดูดอกเมืองดอกไม้ต้องมีมิตินะครับ เนี่ยครับ ดอกเป็นดอกใบเป็นใบนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นก้อนๆมานะครับ ครับนี่ครับ สองสี่หกห้า ครับ ในลายกระหนก ข้างล่างนี้จะต้องมีเม็ดกลางต้องเป็นหลุมๆนะครับ เม็ดกลางเป็นหลุมนะครับ แต่บล็อกนี้ แต่บล็อกนี้ ดูนะครับ สามเม็ดเป็นหลุมทั้งหมดนะครับ มันคนละบล็อกกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนื้อทองคำ ดูความคมชัดนะครับ ผมจะให้ดูเส้นคอนะ ดูครับเส้นคอนี่เห็นไหมลูกกระเดือก จะมีสองเส้น เหมือน ดูนะครับ ดูนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม ดูนะครับ ลายผมต้องมีนะครับ นี่ครับ ใบไม้ใบข้าวนี่ใบเป็นใบเลยครับต้องมีมิตินูนต่ำนะครับ เป็นก้อนๆนั้น ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ส่องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับส่องที่เนื้อทองคำนี่เดี๋ยวมันชัดดีดูครับ โอ้มือสั่นนะครับมือสั่น ดูนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ ดูนะครับ นี่เป็นเนื้อทองคำ ความละเอียดต้องเปี้ยะนะครับ นี่ครับ บางนะครับด้านหลัง นี่ครับด้านหลัง ส่องให้ดูยันเลยครับ นี่ครับ เส้นนี้ต้องมี จุดนี้ จุดนี้และจุดนี้ต้องมีนะครับ และเส้นเกินเส้นซ้อนเส้นทับเห็นไหมครับ ยันตัวนี้จะต้องแตกแบบนี้ครับ และยาวเกือบจะมาชนขอบ เป็นแบบนี้ครับ พ่อฉุย วัดคงคารามสองสี่หกห้ารุ่นแรกเนื้อทองคำ เนื้อทองคำจะบางกว่าเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับบล็อกเดียวกันนะ สองเหรียญนี้บล็อกเดียวกัน แต่ทองแดงจะหนากว่าทองคำอย่างเห็นได้ชัด ดูครับ อันนี้ทองแดงนะทองคำ ทองคำจะบางกว่าอย่างเห็นได้ชัด บางกว่ามากเลยล่ะดูนะครับ แต่ทองคำจะหนักกว่า หนักกว่าทองแดง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของทองคำอยู่แล้ว หาดูยากนะครับ หลวงพ่อฉุยเนื้อทองคำนี่หาดูยากนะครับ เพราะหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกเป็นเหรียญที่สวยที่สุด เป็นเหรียญเกจิที่ผมคิดว่าสวยที่สุดในประเภทเหรียญเกจินะ ออกแบบได้สวยมากๆทั้งด้านหน้าด้านหลัง ทั้งลายเส้นลายกระหนกดอกไม้สวยมากๆครับ ผมให้อันดับหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับดูความคมนี่ครับใบข้าวใบหญ้าต้องไม่เป็นก้อนนะครับใบเป็นใบทับเป็นทับซ้อนเป็นซ้อนเลยนะครับ นี่นะครับ ครับอันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับดูเมตตา ก็ต้องให้ดูเนื้อทองคำนะครับมันจะชัดดี เนี่ยครับ อันนี้ของจริงนะครับ ของจริงนะ บางกว่าทองแดงนะครับแต่หนักกว่าทองแดง เป็นเนื้อทองคำครับทองแดงก็บางกว่าเหรียญบาทอยู่แล้วอันนี้บางบางกว่านะ ทองคำนี่บางกว่าอีก อันนี้รุ่นแรกนะครับส่วนรุ่นสองอยู่นี่รุ่นสอง รุ่นสองนี่เป็นปีสองสี่ หกเจ็ดนะครับ สองสี่หกเจ็ดซึ่งคาดว่าไม่ทันหลวงพ่อนะ ดูนะครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดู เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะ นี่ครับ นี่ครับเป็นเหรียญรุ่นสอง ซึ่งไม่ทันหลวงพ่อนะครับส่วนลายกระหนกด้านล่างนี้จะไม่มีหลุมเลยนะ จะเต็มทุกจุด พระสุวรรณมุนีทุกอย่างเหมือนกัน ครับ สองสี่หกเจ็ดเห็นไหมครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะ หูเชื่อมหูเชื่อม เนี่ยครับ อันนี้รุ่นสอง นี่รุ่นสองนะ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ ให้สังเกตว่ารุ่นสองตรงนี้จะไม่มีจุดเหล่านี้จะไม่มีเส้นเกินตรงนี้จะไม่มีและหาง ตัวยะ จะไม่แตกและสั้นกว่า นี่ครับ จะไม่แตกและสั้นกว่า ก็หาดูได้ยากอีกเหมือนกันครับ นี่ครับ อันนี้หลวงพ่อฉุยรุ่นสองนะครับส่วนออกวัดอื่น มันมีออกวัดบ้านไร่ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจนะ ก็มีนะครับมีนะไม่ใช่ไม่มีนะ แต่ที่พูดนี้ เอาที่ เอาที่รู้ๆกัน นะครับ เอาที่รู้ๆกัน หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับ เสื้อเกราะแห่งเมืองเพชรบุรี เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้อะไรมากมาย พูดได้เท่าที่รู้พูดมากไม่ได้ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ